อี พีนี้ยัง
เออข้างๆโซนอาหาร
ยังไม่ได้อะไรนะ เครื่องเล่นมาก่อนเลย
เออ
มุมนี้นะ
เอาละมุมนี้แหละเออ
อู้เจ็ดแม่
เหี้ยอย่างใหญ่
ใหญ่สัสบินยังไงกูอยากรู้จริง ทางเข้า ทางเข้ายังไงดี
ตรงนี้แหละเออหาไม่ไม่เออ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เอาตรงกลางได้ไหม
ทางไหนเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ เออ
ชอบเหรอชอบชอบให้เดินมา ไอ้ทางออกให้เนี่ย
เออถ้ามันเป็น ถ้าว่ามันเชื่อมกับอาหารไปเลยให้มันเชื่อมไปเลยเออให้มันเชื่อมไปเลย
ทางออก หิวเหรอหิวเลย
เออเผื่อเล่นเล่นเสร็จแล้วหิวไง
เออ
เดินไปเลย
<laughs> อันนี้ไงต้องโค้งไหม
ปัญหาคือข้างๆโค้งก็ได้เผื่อคนเผื่อคนเยอะเผื่อคนเยอะ
ต้องโค้งมันเลยดิ
ผู้ใหญ่ชอบเล่นในเครื่องบาดเซียวบาดเซียวเนี่ย
อืม เป็นหนอนเลยเฮีย
เอออะไรเงี้ย โอ้โห
โห กะคนเล่นเยอะจัดอ่ะ นี่ออกเครื่องนี้เข้าเล่นเครื่องนี้ต่อเลยโอ้โห
เออ
ไอ้เหี้ย
จุดยากคือตกแต่งข้างๆอ่ะกูไอ้เหี้ยกูไม่เอาไม่เอาดีไซน์เดิมอะกูอยากแบบแตกต่างจากดีไซน์เดิม
เป็นไงแตกต่างจากดีไซน์เดิม
มันมีของไงวะแต่มันต้องทำให้มันเข้ากับธีมธรรมชาติของเราเลย
ใช่ <laughs>
มีแรงไป
เป็นแต่มันได้ลง YouTube เถอะวะ มันดูปัญญาอ่อน <laughs> ดูเถอะโอ้ยเฮีย
เฮ้ย
ความคิดของคนอายุยี่สิบ ความสร้างสรรค์
เราเล่นเล่นเกมคลายเครียดเนี่ย ปกติเกมนี้ให้เด็กเล่นนะเนี่ยเฮ้ยพวกกู
โอ้โห ไม่แต่แบบคนอื่นเขาทำสวยไง
เราเพิ่งเริ่มไงใจเย็นเลยไหม
เอาไงดีอะ
หินนะหินนี่ว่าไม่ไม่คือ
กูขอเลยเฮียกูอยากทำว่ะ อันนี้มันก็อันนี้มาละ
อ่า
รอบๆแม่งอยู่
เอาไงเลยวะ
แม่ง save
เงินเป็นแอ่งน้ำปะเอาแอ่งน้ำเลย
ใช่กูจะทำเป็นแอ่งน้ำ
แอ่งน้ำรอบๆเนี่ย
เฮ้ยน่ากลัว
เบี่ยงตกมาตกน้ำเลย
<laughs> น่ากลัวจัด น้ำอะไรอะ Flame water อะไรเนี่ย
เฮ้ยถังขยะล้มไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครทำวะ อะไรกูมีลุงอยู่ เอาน้ำประมาณไหน อุ้ย
นี่มานี่แหละมานี่แหละสวยสวยมานี่แหละ
เฮียลึกศาสตร์ น่ากลัวเฮีย
ไม่น่ากลัวหรอกเผื่อตกจากเครื่องเล่นเนี่ยหัวเนี่ยไม่แตก
เฮ้ย บัวควาย
แต่กูว่าตรงมันมันติดกับทางเดินไอ้นี่ไปวะ
เป็นนะกูขอทำตรงนี้เป็นเขียวขจีกันเฮ้ยทำไมดูมีอุดมสมบูรณ์ <laughs> แต่ตรงนี้แรง กูขอขออนุญาตนะ
ใส่ใส่ไปเออใส่ไป
โอ้ดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะ
เฮ้ยมึงใส่มึงใส่รอบๆไปเลยใส่แบบทั่วๆทางเข้าด้วยตรงทางเข้าด้วย
อ๋อนี่เหรอรอบๆนี่แหละ
เออเออ ให้มันดูเป็นชีวิตชีวาเออ
เอออันนี้ฟรีด้วยโอ้โห
เออต้องอย่างนี้ สีสันหน่อย
เออ แม่งเป็นแรงมาตั้งนาน
เออดิไอ้เหี้ย
<laughs> แรงมาตั้งนานเฮ้ย
มันค่อยดูแบบเข้ากับธีมไง
เออเขียวขจี
เนี่ยต้นไม้กูสวยทันที โอ้โห
<laughs> ครับ เฮ้ยจะมืดแล้วว่ะนี่แหละจะได้ลองแสงด้วย เท่งมาหก
นี่มันเครื่องเล่นนี้ไม่มีคนเล่นเลย มันเรายังไม่เปิดเลย
อันไหนอะอันอันอันใหม่แล้วยังไม่เปิด you you don't have star building star เออว่ะเออ
ที่พักพนักงานเหรอ
ใช่ใช่ที่พักพนักงานตรงไหนดีเนาะ
อืมข้างห้องน้ำเหม็นเลยตรงข้ามไหม หรือว่าลากลากออกมาเนี่ย
นี่ นี่นี่นี่ไกลๆก็ได้
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ใช่ใช่
ไว้ข้างหลังกัน
นี่เลยเอาตรงนี้เลย อ๋อนี่ไงถ้าโอ้โหแสงมันก็แค่ตรงนี้ว่ะต่อ ความมืดอ่ะ
เอาใส่ เอาใส่อีกได้ไหม
ไปนึงนะ ใส่ใส่เดี๋ยวดูก่อนหาแสง ไลท์ไลท์ไลท์ ดูโหมดไหน โอ้โหมันมีไฟแค่นี้จริง
โอ้น้อยไป อุ๊ย
เฮ้ยนี่เป็นสปอร์ตยิเคสปอร์ตไลท์ เอียทำไมเฮ้ยกูเคยเห็นมันมีมันมีสวยกว่านี้นะมันไปไหนหมดวะ
เอาไฟ ไฟโคตรคิกก๊อกไอ้เหี้ย
จริงๆนะเว้ย เออ
มันต้องตั้งแก่
เฮ้ยมันช้าเร็วอย่างอะ
เช้าเร็วยังไง
ข้ามข้ามเหรอ
หูแสบตาจัด เหี้ย เหี้ยไฟคิดยากว่ะ
จริงมันไม่สวยเนาะ มันก็เลยแบบ
เออไฟไม่สวย ไหนวะ
จ้างตำรวจไอ้เหี้ยมีคนลักทรัพย์ว่ะ แม่
เฮ้ย
จ้างจ้างมาเยอะเลยแต่ไม่มีเงินให้นะ
<laughs>
โอ้ไฟคิดหนักจริงโอ้แต่ว่าตรงนี้มืดเลยว่ะต่อ จิ๊บเลย
มึงเอา ดวงไอ้เอาก้างมาเลยนะ โอ้ยไม่สว่างเลยวะกูว่าก้างสวยสุดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย หันแบบหน้าทางออกอันหนึ่งดิ ไอ้หน้าทางเข้าพูดผิด
ไปนึง ไปนึงไปนึงใจเย็นใจเย็น
เออมันอันนึง เนี่ยตรงพนักงานยืนนี่มืดเกินรู้ว่าผี
โดนหลอก เรื่องนะ มันวางไม่ได้มัน โอ้ยชีวิต จริงอันนี้สวยสุดละอ๋อรู้แล้วทำไมวางไม่ได้ต่อ ไม่มีเงินแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ห้าพันกู
เฮ้ยธุรกิจล้ม
เฮ้ย
ธุรกิจล้มละลายวันนี้แหละไอ้ควาย
เราต้องลงทุนไป
เหี้ยมเกิน <laughs> ไอ้เหี้ยสวนสนุกกูเหมือนมาเดินตลาดไอ้สัตว์ ไม่ห่วง ดีป่ะ
ได้ มึงจะเข้ามาอีกไหมวะ
เรียบเลย ต้นไม้เหรอ
ต้นไม้ เออมันกลางแล้วเนี่ย เออ นี่เออ
เออ มันต้องอีกว่ะเหี้ยตกแต่งด้วยอะไรเดี๋ยว แต่มันต้องการความเขียวขจีว่ะปลูกต้นไม้รอบๆแม่ง คิดเลยไม่ออก
เอาต้นใหญ่มันยังมาตั้งอีกต้นหนึ่ง
ต้นใหญ่ๆเหรอ
เออ
เนี่ยนะ
ตั้งฝั่งทางอะไรวะอีกทางหนึ่ง
นี่นะไปดู ไอ้ที่ไม่เหมาะกับเกมสร้างอะไรอย่างงี้จริงๆว่ะ แต่ด้วยของมันน้อยด้วยแหละไอ้เหี้ย
หมด easy ของเยอะเนี่ย
ก็อาจจะนะไม่รู้เดี๋ยวจะไปเริ่มใหม่ไอ้เหี้ยตายพอดี ไม่ได้
แค่นี้แหละ
เป็นยังไงนะ โอ้ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมาต่อโอ้แค่เพิ่มทางนี้มันแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
มึงเอาเยอะมาเอาแบบหย่อมๆน้อยๆดิ
ไงห้วยหนองคลองบึงไง กูไม่สนอะไรไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัส เรามาเทสเครื่องกันดีกว่า
มันคือเครื่องเล่นที่อะไรวะ มันดูเหวี่ยงดิ
รู้มึงอยากเล่น
<laughs> ใช่ไหม โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว หมุนแค่นี้วะ ไม่หมุนทะลุมิติไปเลย
มันหมุนไกลอยู่ เออมันปรับเร็วไปไม่ได้เหรอ
อันนี้เวลาการเล่น
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แบบคนเดินเข้ามาอุ้ยเครื่องเล่นอะไรอ่ะ หมุนหมุนติ้วๆอยู่ข้างหน้าละ
เอา เอาสักเท่าไหร่ดี เจ็ดดอล เหี้ยมันแต่มันแพงอะนะ เจ็ดดอลเลยกูมั่นใจ ค่าเข้ากูให้เข้าฟรีมึงต้องจ่ายประมาณนี้แหละ เจ็ดจุดห้า อ๋อเป็นแบบเน้นบินเล่นอะไรเงี้ยโอ้ย สีสีใส่สีดีกว่า สีอะไรดีวะ
อย่างเรียน
สีอะไรดีลูก
ยังไม่สวยว่ะ กดดูดิ แล้วแบบให้มันสว่างตอนกลางคืนด้วย กูสีฟ้าอันเดิมอะสวยสุดละ แต่กูว่าข้างในมันมืดไปว่ะตรงเครื่องเล่นเนี่ย แต่มันคงไม่มีใครมาเล่นตอนกลางคืนแล้วนะ
นี่เหี้ย มันดีดเด้ เกี่ยวเลย พร้อมพร้อมให้บริการ เจ็ดจุดห้า ดอลครับได้เลยโอ้เนี่ย
เหมือนคนเข้าไปเลยเห็นไหมกูบอกแล้วกลุ่มกลุ่มผู้ใหญ่เข้าไงผู้ใหญ่อยากเล่นเนี่ย
วัยรุ่นไอ้พวกนี้มันวัยรุ่นเฮ้ย
เออ
เด็กวัยรุ่น
วัยรุ่นอยากลองไง ฝั่งกูหมาหมูกูคนต่อแถวเยอะนะ
เจอแล้วมีเครื่องเล่นเดียวเนาะไอ้เหี้ย
<laughs>
อะไรเนี่ยช็อปของมีฟ้า อะไรวะเฮ้ย
ไหนพนักงานหนีไง
พนักงานลาออก
อู้
เข้ามาเข้ามาขายก่อนครับเปิดเปิดก่อนเปิดก่อน
เงินไม่ให้ โอ้ยโดดอย่างนี้โดดอย่างนี้เลยวะ
เออโดนอย่างนี้เลย โอ้โหขาดทุนสัตว์ไอ้เหี้ย
มึงรอก่อนดิ เพิ่งเปิดเนี่ยมันยังไงคืนกำไรวิบวับก็ไม่ใช่ไง
มือ เนี่ย ไหนดูดิออกออกมาปุ๊บเล่นเครื่องใหม่เลยไหม โนไม่มีเลยวะ
เด็กน้อยกลับบ้านเนี่ยง่วงอะ
โอ้ยบินโอ้โหต่อคิว เป็นหน้าเป็นตา <laughs>
ไปจบ อี พี แรก <laughs> พอกัน
แค่นี้แหละ
ง่วงแล้ว
ไอ้เหี้ยทำไมมันโง่จังวะไอ้เหี้ย เรามาดูกันนะครับว่า
มันโง่เนี่ยมันสวยอยู่
ครั้งหน้าเราจะขาดทุนหรืออะไรเอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนจะไป มีข้อสงสัยข้อหนึ่งไอ้ที่เราเรียนรู้มาเนี่ย อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ละอันนี้คืออะไร แล้วมันทำอะไรได้
ได้ตังค์ไหม
อ่า สมมติอ่าปุ๊บ อ่าจริงด้วย
ได้ของเหรอ่ะ
อ๋อเหี้ยกูค้าง อ๋อโอเค ใช่ต่อยากขึ้นอ่ะมันต้องเรียนรู้ที่จะทำเครื่องเล่นเองด้วยอ๋อกู get แล้ว
เย้
เนี่ย
นี่ไงนี่อะไรเนี่ย
ได้อันนั้นอ่ะเป็นกบหมุนกบกบแบบเขาเรียกอะไรหมุนหมุนขึ้นลงเฉยๆอะเหมือนม้าหมุนอ่ะ
อ๋อกบ
อ๋อถ้างั้นผมขอเรียนรู้ skill ต่อไปเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือไออันนี้ อันที่เราทำอยู่นี่ ใช่ปะมันคืออะไรวะ
โอ้ยเหี้ยคนต่อแถวอย่างเยอะไอ้เหี้ยเครื่องเลยเหี้ยนั่นอ่ะ
แต่กูพูดจริงนะกูว่าเราต้องเตรียมสมองเพื่อมาตกแต่งเยอะกว่านี้ป่ะมันดูโล่งไปเนาะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็น่าจะเข้าใจเพราะว่าไอ้พวกข้างเนี้ยพื้นหลังอะไรกูยังไม่ได้ตกแต่งเพราะว่า
มันดูโล่งจริง
ผมรู้สึกว่ามันยาก <laughs> มัน hard สำหรับผมเหลือเกิน ใช่ มันต้องเรียนรู้เป็นหลักเป็นแหล่งไปนู่นอุ้ย มันมีให้เรียนรู้ไฟไหมวะ <laughs> กูอยากให้ไฟใหม่
เออ ไอ้เหี้ย
เพิ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน น่าจะมีแต่เครื่องเล่นมั้งเนี่ย
เกมนี้นี่มันชื่ออะไรวะ
ไอ้ Planet Coaster เพื่อน เออ มึงลองไปหาข้อมูลมาเผื่อหน่อยก็ได้นะ กูรู้มึงเก่งไหม
เออนอนนะ
โอเคครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าสวนสนุกเราเนี่ยจะอยู่ได้กี่ part สวนสนุกซันซอฟของเราเนี่ย
<laughs>
สวน
เว้
<laughs> โคตรเฮีย
ย
สวนสนุกซันซอฟ park ของเรามันจะอยู่ได้ถึงไหน มันจะก้าวหน้าไปถึงไหนนะครับ ติดตามชมใน อี พี ต่อไปครับ ไม่รู้จะทำไหม
ไอ้เหี้ยกูลืม
อะไร
ไอเดียเพิ่งมาว่ะ
อะไรอ่ะ
อย่างน้อยมันก็เป็นตัว S ไงชื่อสวนสนุกอะทำแบบตัว S อะ สวนสนุกตัว S
น่า ทำตรงไหนอ่ะ
เหี้ย ไม่ทันแล้วเดี๋ยว
อ่ะ เอาเป็นว่า อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับผม เรามาเจอกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณครับ